มาดูนะครับนะ นี่คือธุรกิจ ธุรกิจมืดนะครับนะธุรกิจมืดคือเผาถ่าน มันดำคือมืดนะครับ <laughs> ธุรกิจมืดนะครับนะ เอ่อเผาถ่านขายนะครับนะ อืมนี่ไม้ที่ว่า มาเผาถ่านนะครับนะไม้ ไม้ที่มาเผาถ่านนะครับนะ ไม้ที่มาเผาถ่านครับนะยังไม่ ใส่เตานะครับนะยังไม่ทำยังไม่เรียงใส่เตานะครับนะ เอามา ตั้งไว้ก่อนนะครับนะให้มัน แห้งๆก่อนนะครับนะ ธุรกิจมืดนะครับนะ เผาถ่านขายนะครับนะ ธุรกิจ ของพ่อแม่นะครับนะ อาชีพเผาถ่านขายนะครับนะ นี่ออกไปได้ได้ สี่ห้าข้อแล้วครับนะเหลืออยู่ประมาณสองข้อนะครับนะ ธุรกิจมืดนะครับนะเผาถ่านขายครับนะ ทำถ่านนะครับนะ มาดู ก็ดูมีครับนะมี สวนกล้วย กล้วยข้างหลังนะครับสวนกล้วย กล้วยครับมีสวนกล้วยกล้วยไข่กล้วยน้ำว้า ดูสวนนะครับนะดูสวน นี่สวนเมื่อก่อนมี ต้นแมงลักต้นมะเขือสาระเน นี่สาระเนครับนะสาระเน สาระเนก็พอถ้างามก็ ขึ้นก็ได้ขายนะครับนะสาระเน ต้นแมงลักก็ มันนานแล้วก็มันตายแล้วครับนะค่อยปลูกใหม่ครับนะ ต้นพริกก็พอได้กินนะครับนะถ้ามีเยอะก็ได้ขายครับนะ ต้นพริกต้นพริกนะครับนะ เยอะก็ได้ขายครับนะ มีต้นดอกแคครับนะ ดอกแคครับนะ ได้ ถ้าขึ้นต้นใหญ่ๆก็ถ้าออกดอกเยอะๆก็พอได้ กินครับนะ พอได้แกงพอได้ลวกกินกับน้ำพริกนะครับนะ มี ต้นกล้วยนะครับนะต้นกล้วย สวนกล้วย กล้วยไข่ครับนะ นี่ต้นไผ่ครับนะต้นไผ่ ต้นปลูกต้นไผ่ไว้กินหน่อครับนะ ไผ่ครับไผ่ อืม เดี๋ยวออกหน่อก็ได้กินกันนะครับนะ ตัวนี้ได้กินแล้วครับนะออกหน่อแล้วครับนะ ออกหน่อแล้วครับนะ หน่อไผ่นะครับนะ หน่อไผ่นะครับนะหน่อไผ่ ออกหน่อแล้วครับออกหน่อออกแหนงแล้วครับนะ นี่ครับแหนงมันเดี๋ยวเก็บไปแกงแล้วครับนะ เก็บไปแกงครับนะหน่อไผ่นะครับนะ นี่ครับนะหน่อไผ่นะครับนะ หน่อนะครับนะหน่อออกหน่อแล้วครับนะ มีหลายหน่อครับนะมีหลายหน่อครับนะ เดี๋ยวจะได้ทำการสับไปแกงแล้วครับนะ มีหลายหน่อครับนะมีหลายหน่อมีแหนงมันด้วยครับนะ มีแหนงมันด้วยครับนะ มีหลายหน่อครับนะ มีหลายหน่อ สี่ห้าหน่อก็พอได้แกงแล้วครับนะ สี่ห้าหน่อก็ได้แกงครับนะ อืม หน่อไม้ครับหน่อไม้ มีครับพอได้กินครับนะ ก็ถ้ามีเยอะก็ได้ขายครับนะ ก็มีสวนนะครับนะทางนี้ครับนะ สวน นี่ปลูกผักชีฝรั่งครับนะปลูกผักชีฝรั่ง ได้กินได้ขายครับนะถ้ามีเยอะครับมะเขือ มะเขือยาวเมื่อก่อนก็เก็บไปขายนะครับนะ มะเขือยาว นี่ ถั่วฝักยาวครับนะแม่กำลังปลูกนะครับสวนแม่ครับนะ ผักหวานครับนะผักหวาน ถ้ามีเยอะก็เก็บกินเก็บขายได้ครับนะเหลือเหลือกินก็ขายครับนะ ก็ได้ขายครับนะ นี่ปลูกต้นหอมครับนะ ต้นหอมนะครับนะ ปลูกต้นหอมครับนะ ต้นหอมครับนะ หลายแปลงอยู่ครับนะ หลายแปลงครับนะต้นหอมกำลังปลูกครับนะ มีต้นผักอะไร ไม่ใช่ผักแป้น ผักแป้นผักแป้นผักแบน ครับนะ นี่ก็ต้น ปลูก ถั่วฝักยาวครับนะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวครับนะกำลัง จะขึ้นร้านนะครับนะ ปัก ร้านให้แล้วนะครับนะ ถั่วฝักยาวครับนะถั่วฝักยาว หลายแปลงอยู่ครับนะ หลาย ถ้าขึ้นก็พอได้กินพอได้ขายครับนะ พอได้กินได้ขาย นะครับนะตะไคร้ครับตะไคร้ก็มีครับนะ ตะไคร้ อืมพอได้กินครับนะตะไคร้ มีผักหลายอย่างผัก มีผักหลายอย่างครับนะ ต้นมะละกอครับนะ เดี๋ยวให้ดูมะละกอครับนะ ลูกดกนะครับนะ มะละกอลูกดก ถั่ว ที่สวนของแม่ครับนะ สวนของแม่ปลูกไว้นะครับนะ สวน ถั่วกำลังขึ้นร้านนะครับนะ แปลงร้านให้มันนะครับนะ ถั่วฝักยาวครับนะถั่วฝักยาว มีร้าน นะ ถั่วฝักยาวครับนะถั่วฝักยาว อืมดูครับนะ นี่ก็มี ใบบัวบกนะครับนะ มีหลายอย่างหลาย หลายอย่างครับนะ ต้นมะละกอเพิ่งปลูกขึ้นกำลังขึ้นนะครับนะ ต้นพริกนะครับนะ อืมนี่ก็คือผักเสี้ยนนะครับนะ ผักเสี้ยน เอาไปดองแต่กินได้ขายครับนะ กินได้ขายครับนะ นี่มะละกอครับนะลูกใหญ่ครับนะ มะละกอลูกใหญ่เลยครับนะ มะละกอลูกใหญ่เลยนะครับนะ พันใหญ่ครับพันใหญ่ ใหญ่มากครับนะพันใหญ่มากครับนะ ลูกเป็นสองสามโลครับนะ ลูกใหญ่เหมือนลูกทุเรียนเลยครับนะ ลูกใหญ่มากครับนะ ลูกใหญ่มาก นู้นก็ผักชีลาวครับนะผักชีลาว อืมพอได้กินได้ขายครับนะเหลือกินเหลือเหลือกินก็ขายครับนะ อืมมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ สวนของแม่ครับนะ <coughs> โทษที <coughs> ปลูกไว้พอได้กินได้ขายครับนะ เหลือกินก็ขายนะครับนะเหลือกินก็ขาย อืมมีหลายสิ่งหลายอย่าง ปลูกไว้ในสวนครัวครับนะ สวนครัว มีหลายสิ่งหลายอย่างครับนะ อืมก็มาถ่ายทำให้ดูนะครับนะถ่ายคลิปให้ดูนะครับนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับนะ อืม ก็คง ก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับนะลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับนะลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ